สวัสดีครับ ผมฟลุกนะครับ นายปียบุตรปานบุญครับ อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับผม
และถ้าวงล้อพร้อมแล้วหมุนเลยครับ เอาละครับมาฟังกันเลยฟลุกกับน้ำใต้ศอกครับ
เป็นตัวจริงอย่างเขาหรือที่จะทำอะไรก็ต้องยอมทุกอย่างหรือเป็นคนรองอย่างฉันใช่ไหมที่จะทำอะไรก็ได้ทำคนมาทีหลังไม่ต้องพูดอะไรเสียใจไปก็เท่านั้น หากมีน้ำตาก็ให้หันหลังไปอย่าให้ใครรู้ว่าเราเจ็บ ยอมเป็นวัวเป็นควายให้เธอใช้มาเท่าไร ยอมเป็นทาสรับ ใช้ ให้เธอเป็นนายในใจฉันเมื่อน้ำใต้ซองมันไหลออกจากตา มันไหลลงมาอาบท่วมหัวใจ ไม่เคยจะยอมให้ใคร ทำไมต้องยอมให้เธอเมื่อน้ำใต้ซองมันไหลออกหมดใจ เหลือเพียงร่างกายที่ไร้วิญญาณต้องทนต้องทรมาน ต้องคอยแอบเก็บอาการกินน้ำใต้ศอก ต้องทนต้องทรมาน ต้องคอยแอบเก็บอาการกินน้ำใต้ศอก ขอบคุณครับ
วันนี้รับไป ห้าพัน บาทขอบคุณมาก
ให้เร็วไปป่ะ
สุดยอดมากเลยอ่ะ สุดมาก
นี่ขนาดคู่แข่งนะดาวของเราวันนี้นะมันฟังฟุกร้องนะ มันทำฟันเหยินอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ทำเหรอ
มันนั่งนิ่งมันเป็น
นั่งนิ่งเลย
มันน้ำซ่อนกินมันไหล
ใช่แล้ว
น้องเขาเป็นเนื้อเสียงที่แบบว่าเนื้อเสียงเขาหนา
หนาแล้วเขาแน่นด้วยเขาร้องคม
ใช่มันร้องคมตั้งแต่ที่พูดเลยฮะเพราะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญ
เอางี้เดี๋ยวฟุกไปยืนตรงที่ของหนูนุกนะแล้วฟุกก็พยายามแบบแช่งอีกฝ่ายหนึ่งนะให้มันไม่ร้องไม่ได้เพราะว่าตอนซ้อม
พี่อย่าแช่งเพราะว่าเขาก็ป่วยเหมือนกันวันนี้
จริงแล้วไม่เชื่อแล้ว
จริงๆไม่ได้บอกไม่ได้บอกใครเลย
ค่ะพี่
ครับผม
มันป่วยทุกครั้ง
เป็นอะไรพี่เป็นอะไรอ่ะ
ลิ้นตับแลบลิ้นตับแลบ
มันวิ่ง
เขามีแต่ร้อนจนตับแลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโรคลิ้นตับแลบไม่มีครับ ช่วงหน้าดาวขำมินจะมาโชว์เพลงสุดฮิตอย่างเพลงซ่อนกลิ่นของป่ามี่ห้ามพลาด